คุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องผิวค่ะ ไม่กระจ่างใสหมองคล้ำบ้างล่ะ แต่ว่าจำเป็นจริงๆต้องใช้ผิวหน้าแบบเร่งด่วน เพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรลับเลยนะคะ มาพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณเชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ใหญ่ครับ สวัสดีทุกคนฮะ วันนี้จะเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะเป็นสินค้าใหม่นะครับ เรียกว่าเป็น sleeping mask คือเป็นเนื้อครีมที่ทาชโลมไว้ทั้งหน้าเนี่ยแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่งตื่นมาเนี่ยหน้า
ค่ะ เออ
bling เลย แต่เดี๋ยวก่อนจะไป้เล่าวันนี้เช้าๆแบบนี้ขอคุยเรื่องส่วนตัวนิดนึง
โอ ค่ะ ยังไง
มีคนแซวผมนี่เป็นแฟนท็อปนิวบอกว่าคุณเชนนี่แบบว่าเขาเกิดมาขายของเลยหรือเปล่า
ค่ะ
เอาจริงๆไหมผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังไหมผมชอบขายของตั้งแต่ป
ค่ะ
สอง
โอ
ป สองเนี่ยตอนนั้นคุณครูนภาพรเรียกพบคุณแม่
้
ผมรู้ว่าผมไปทำอะไรครับ
ค่ะ
สุดท้ายคุณแม่อ่าคุณครูเนี่ยก็มาบอกว่าเนี่ยลูกลูกเธอเนี่ยนะชอบขายของไปเอาเค้กเนี่ยตอนนั้นแม่ผมทำเค้กไง
อืม
ก็ขายเพื่อนด้วยขายเพื่อนในห้อง
อ๋อ
จนเพื่อนในวันเกิดเขาก็ซื้อเค้กเราแม่เขาก็ซื้อผมอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็น
ก็ซึมซับมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย
เออแล้วหลังจากนั้นป ห้า ครับหมาที่บ้านดัลเมเชียนครับออกลูก
ค่ะ
สิบเอ็ด ตัว
ค่ะ
ผมก็ปริ้นนามบัตรเพราะตอนนั้นเรียนคอมพิวเตอร์อยู่นะคุณครูวดีอะไรชื่อชื่อคุณครูวดีนะก็ปริ้นมาปุ๊บธนาฟาร์มเออเปิดฟาร์มขายหมา
ค่ะ
สิบเอ็ด
<laughs>
ตัวผมขายได้ สามหมื่นกว่าบาทตอนนั้นก็ให้แม่หมดเลยเออแล้วจน้มาขึ้นมหาลัยเนี่ยนะครับผมก็ชอบขายครีม
ค่ะโอ
เพราะว่าตอนนั้นมันจะมีครีมกวนเราก็เอ้ยพอทาเพราะตอนเด็กๆอะสมัยมหาลัยเราพอหน้าเราใสสาวๆก็กรี๊ดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็อุ้ยชอบมากเลยเป็นกระปุกเล็กๆนะกวนกวนกวนพอทาไปทามาหน้าเริ่มพังมันมีประหลอดขึ้นมาเราก็เลยเอ้ยพอไปทราบว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นครีมกวนที่ใส่ประหลอดแล้วก็กลัวใช่ไหมจนมาเป็นดาราครับก็ไปทำคลินิกทำคลินิกเนี่ยตอนนั้นจะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายของครีม
เออ ค่ะ ค่ะ เออ
sleeping mask ยี่ห้อหนึ่งแหละ
ค่ะ
สุดท้ายไปเจอของปลอมอีกก็เลยเป็นปมด้อยครับวันนี้ครับความฝันผมเป็นจริงครับที่ผมถืออยู่นี้ฮะอันนี้คือ
อืม
sleeping mask ที่เน้นเรื่อง ceramide เลยคือชโลมเนี่ยทั้งคืนนะครับตื่นเช้ามาหน้าสว่างขึ้นแน่นอนไม่ดีให้มาว่ามาว่ามาด่ากันได้เลยคือตัวเนี้ยนะฮะคือเป็นไซส์ร้อยกรัมด้วยนะคือทุกคนครับเคยเห็นแบบว่าเป็นไซส์อย่างเงี้ยคือสิบห้ากรัมนะสิบห้ากรัมยี่สิบกรัมใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าครีมที่ผมขายผ่านทีวีเนี่ยกระปุกละ
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยอันเนี้ยสามสิบกรัมนะแต่อันเนี้ยคือร้อยกรัมเอามาหง่ำมิดเหมือนกันคอนเซ็ปต์เหมือนเซรั่มเหมือนกันคือมิดเหมือนกันเลยร้อยกรัมนี่เทียบเท่ากับครีมกระปุก
เออ ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยสามกระปุกครึ่งเลยนะครับวันนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ครับเนื้อครีมข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าคือถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นมอยเจอไรเซอร์แต่ยุคนี้มอยเจอไรเซอร์ไม่ค่อยใช้กันแล้วเพราะว่าสิวมันขึ้นมันอุดตัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวนี้ครับเลยเน้นไปในส่วนของเซรามายเข้มข้นขั้นตอนมีแค่สองขั้นตอนเลยคือล้างหน้าให้สะอาดแล้วเช็ดหมาดๆนะครับแล้วก็ชโลมตัวนี้ทาไปทั้งหน้าครับแล้วตื่นเช้ามาลองมาดูกันว่าหน้าใสไหมเขาบอกว่าตัวผลวิจัยเนี่ยคือแค่คืนเดียวครับตื่นเช้ามากระจ่างใสแล้วไม่ได้มีประหลอดไม่ได้มีอะไรเพราะตัวนี้เรามีเรื่องของรีจูไทม์พี่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
รีจูไทม์เนี่ยคือมันจะเจาะจงเรื่องริ้วรอยจางลงด้วยนะฮะคือเราใส่คอลลาเจนของเราเองเข้าไปแล้วตัวเซรามายเนี่ยมันก็มาจากข้าวมันเป็นศาสตร์ของ
อืม
anti aging ในยุคสมัยนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวรีจูไทม์เซรามายต่างๆเนี่ยเราได้รางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะเป็นนวัตกรรมยอดเยี่ยมคืออันนี้เราลอง
ค่ะ
test ดูแล้วคือเอาคนแบบว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยนะครับทาคืนเดียวแล้วตื่นเช้ามาแล้ววัดผิวหน้าคือเด้งกันหมดเลยหน้าเด้งหน้าฟูกันหมดเลยนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้พอมันเป็นครีมเนี่ยโชคดีก็เลยใส่ทุกอย่างได้คือเซรั่มที่เราขายดีทุกตัวผมก็เอาสารสกัดตัวเด่นๆของทุกตัว มาใส่ในเนื้อครีมได้เพราะเนื้อครีมพอมันแปะหน้าเนี่ยมันซึมลึกเข้าไปกว่าเซรั่มที่มันใส่ได้แค่บอกว่าหนึ่งตัวหนึ่งน้ำหนึ่งตัวหนึ่งน้ำแต่ตัวนี้พอเป็นเนื้อครีมมันจะเยอะนะฮะก็เลยใส่วิตามินซีกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
E เข้าไปอีกใส่ niacinamide ที่ลดฝ้ากระผิวกระจ่างใสลดริ้วรอยไปอีกนะฮะคือวันนี้ครับต้องบอกตัวนี้คือพอมันเป็นร้อยกรัมอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนน่ะคำนวณได้เลยว่าคุ้มค่ากว่าแน่นอนขอทาให้ดูด้วยเนี่ยเนื้อครีมมันจะเป็น
ว้าว อืม
sleeping mask แบบนี้นะแล้วเราก็ชโลมไปอย่างนี้ครับคือทาไปทั้งหน้าอย่างนี้เลยเนี่ยคือมันก็จะซึมเข้าไปแล้วเราก็ทาทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะโบ๊ะหนาๆไม่ต้องเลยนี่มันเป็น sleeping mask ใช่คือตื่นเช้ามาสมมติใครจะไปงานแต่งพรุ่งนี้ต้องแบบว่านัดรวมญาติรวมเพื่อนเก่ารวมเพื่อนโรงเรียนที่สตรีเก่าๆ
ค่ะ ว้าว อืม ค่ะ จริง ๆ ไม่ต้องนวดจนถึงขั้นซึมเนาะเออ ก็ทา ๆไว้ค่ะ ขอสูตรเร่งด่วนหน่อย <chuckles>
โอ้ยอันนี้รับรองครับคือไม่ต้องไปเลเซอร์หน้าเลยอันนี้จริงๆคือชื่อว่าคุณเจี๊ยบนะเขาเป็นมือผสมครีมสมัยผมทำงานที่คลินิกอ่ะผมก็ดึงเขาออกมาด้วยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็ลาออกมาเป็นมือขวาผมวันนี้นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็มีอาสาสมัครเป็นผู้ใช้จริงนะถึงแม้ว่าเป็นสินค้าใหม่ชื่อว่าคุณนงนุชครับในวัยห้าสิบหกปีคุณนงนุชเนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าเขาเนี่ยจะแห้งนะก็คือเป็นแบบว่าผู้สูงอายุทั่วไปเลยใต้ตาดำผิวมันจะกรอบๆมันๆแห้งๆแบบนี้นะครับพอใช้ตัวนี้ครับเป็นเซราไมด์เข้มข้นครับหกเท่าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
overnight นี่คือให้เห็นเลยว่านี่คือหน้าสดนะเขาอยากจะโชว์หน้าสดไม่อยากแต่งหน้ามาให้ดูคือเห็นไหมว่าหน้าเนี่ยมันจะฟูขึ้นแล้วจะมีแบบว่าเนื้อแน่นเนื้อสวยเนื้อขาวเนื้อกระจ่างใสแบบนี้ขึ้นมานะครับจะทำให้ทุกคนหน้าอิ่มฟูขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ